สวัสดีนะครับลูกเพจทุกคน ทั้งท่านที่ติดตามแล้วก็ไม่ได้ติดตามนะครับ วันนี้นะฮะแอดโยจะมาขอพูดถึงสไตล์ Outwide นะครับ ก็มีหลายคนนะฮะชอบเล่นสไตล์นี้ เพราะเข้าใจว่ามันเป็นสไตล์ที่ต้องออกข้างโยนโหม่งโดยเฉพาะนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ว่าต้องโยนโหม่งนะฮะ มันใช้วิธีการปาดเลียดเข้าไป tap in ก็ได้ หรือว่าจะใช้การเลี้ยงกระชากเข้าไปตัดเข้าในแล้วก็ปั่นยิงก็ได้นะครับ มันใช้ได้หลายรูปแบบนะฮะ ก่อนอื่นก็จะอธิบายก่อนนะครับว่า Outwide เนี่ยมันมีการเข้าทำแบบไหน แล้วก็มีการป้องกันในรูปแบบไหนนะฮะ ก็จากภาพนะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยฮะการเข้าทำแบบ Outwide เนี่ยตามภาพประกอบเลยนะฮะมันก็จะเป็นการที่มีลูกศรสีชมพูนะฮะชี้ไป3อันเห็นไหมฮะ มันชี้ให้ดูว่าเนี่ยเมื่อ เราฮะได้บอลด้านริมเส้นด้านข้างนะฮะ มันก็จะมี นักเตะที่ไปรองอยู่หลังเราประมาณ2ตัวนะฮะก็คือเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งขวานะฮะก็จะเป็นแบ็คนะฮะแบ็คขวาตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตรงกลางผมคิดว่าน่าจะเป็น ไม่กองกลางก็กองหน้าอีกตัวนะฮะที่มายืนใกล้ๆเรา ส่วนไอตัวที่มีลูกศรชี้ครับก็น่าจะเป็น กองหน้านะฮะตัวหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นไม่หน้าซ้ายก็ปีกซ้ายนะอีกตัวหนึ่งตรงกลางก็จะเป็นน่าจะเป็น CMF เหมือนกันนะฮะ มันก็จะชี้ว่าเนี่ยเวลาเราจะเข้าทำจากด้านข้างเนี่ยมันก็จะกูกันเข้าไปตรงกลางนะฮะ ตัวที่ดันมาเนี่ยไม่ใช่แค่กองกลางนะฮะ DMF ก็ขึ้นนะฮะ CB ก็ขึ้นนะฮะเห็นไหมสังเกตได้นะฮะลอยสูงขึ้นมาเลยนะฮะ พอเราบุกเนี่ย CB จะลอยสูงมากเหลือพื้นที่ข้างหลังเยอะมากนะฮะ เห็นไหมจากภาพนะครับอ่ะก็คือรูปแบบเข้าทำที่ผมอธิบายก็คือเป็นการโจมตีที่เน้นการขึ้นบอลด้านริมเส้นนะฮะด้านกว้างโดยเมื่อบอลอยู่ด้านริมเส้นเนี่ยนักเตะตั้งแต่ CMF ขึ้นไปเนี่ยจะพากันวิ่งไปในเขตโทษเพื่อหาโอกาสเข้าทำ ในส่วนของรูปแบบการป้องกันนะฮะก็เป็นการป้องกันแนวรับโดยวิธียืนห่างนะห่างเลยแหละแล้วก็เข้าถึงตัวไวเน้นการวิ่งเพลส แล้วก็มักจะยืนอยู่สูงเป็นประจำนะฮะอันนี้นะคือวิธีการของการเข้าทำแล้วก็การรับของเอาไวนะครับ ซึ่งในส่วนต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวจะพูดต่อในส่วนของการเลือกนักเตะ เข้ากับแผนนะฮะต่อมาเลยนะฮะ ครับผมการเลือกนักเตะ ให้สไตล์นะฮะ ตรงกับแผนนะฮะเอาไวนะฮะ ก็สามารถนะฮะเลือกได้นะครับในตำแหน่งของตัวบุกโจมตีแล้วก็ตัวสนับสนุนนะฮะ เน้นให้เลือกนักเตะที่มีความเร็วนะฮะและก็ตัวสูงก็ดีนะฮะในแดนหน้า ส่วนตัวสนับสนุนเนี่ยขอให้เป็นตัวที่สามารถเปิดบอลได้แม่นๆนะฮะในตำแหน่งริมเส้น ที่แนะนำก็คือเช่น กองหน้านะครับพวกกองหน้าเป้าอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะเป็น goal poacher มีทั้งความเร็วลูกโด่งก็เล่นได้นะฮะตัวก็สูงใช้ได้ครับ186เซนติเมตรนะฮะ ในส่วนของปีกขวาหรือปีกซ้ายนะฮะก็เน้นให้ใช้เป็น Creative Playmaker Cross Specialist หรือว่าจะใช้เป็น Prolific Winger ก็ได้ครับ เพราะว่าอย่าง Creative Cross Specialist แล้วก็ Prolific Winger เนี่ย ส่วนมากจะมีค่าพลังเปิดบอลที่ค่อนข้างดีนะฮะ ดีกว่าพวก Roaming Flank อะฮะ Roaming Flank นี่เปิดบอลไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วก็ยกตัวอย่างอย่างตัวปีกขวาปีกซ้ายเนี่ย ผมก็ยกเจ้าเฟอร์รานตอเรสมาฮะปีกซ้ายก็ยกเป็นดิมาเรียนะฮะเฟอร์รานตอเรสนี่มีข้อดีก็คือใช้ 2 เท้าได้ถนัดแล้วก็เปิดบอลค่อนข้างดีใช้ได้นะฮะค่าเปิดบอลล่างนี้ก็ที่เห็นเห็นก็ประมาณ 80มาฮะ79 80 ส่วนดิมาเรียไม่ต้องพูดถึงนะฮะซ้ายตัวฉมังเลยฮะเปิดบอลเข้าหัวเข้าหัวนะถ้าใครเคยได้ใช้ดิมาเรียหลายๆร่าง จะรู้สรรพคุณดีว่าดิมาเรียเนี่ยเปิดบอลค่อนข้างแม่นนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งป้องกันนะครับ นักเตะที่ควรจะเลือกนะ ก็จะเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการช่วยเติมเกมบุกขึ้นไปได้ หรือสอดตัวเองขึ้นไปได้เป็นตัวเลือกนะฮะ เป็นประเภท extra นะฮะ ก็มี CB ก็เป็นพวก extra frontman นะฮะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่า extra frontman นะฮะ เวลาระบุเนี่ย extra frontman ก็คือแบบจะวิ่งจากข้างหลังนะครับ พร้อมเลยฮะ sprint 100 เมตรนะวิ่งเข้ากรอบ บางครั้งพี่แกโผล่ไปยืนรอยิงเงี้ย รอโหม่งเงี้ย ตัวที่เห็นประจำจนคุ้นเคยกับทุกที่ทุกคนสงสัยนะครับก็คือเซอร์จิโอ รามอสนะฮะ พี่แกจะวิ่งขึ้นไปหน้าตั้งนะฮะอยู่ๆก็โผล่มาทุกคนมึนงงว่ามึงมาจากไหนเนี่ย ต่อมาครับผู้ให้กองกลางตัวรับนะครับ ก็เป็น box to box นะฮะ box to box เนี่ยก็จะเป็นแบบพวกขยันเติมขึ้นไปช่วยนะฮะยิ่งมาเล่นกับเอาไวเนี่ยเวลาได้บุกเนี่ย box to box เนี่ยจะวิ่งขึ้นสูงเลยฮะตามภาพประกอบอันแรกเลยที่ว่ามีการเติมขึ้นไปสูง box to box ก็จะโผล่อยู่แถวกลางๆครับ ถ้าเลือก box to box ที่มี skill ยิงแต่แถว 2 ได้ first time shot ได้อะไรเงี้ยก็จะได้เปรียบนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างการเลือกสไตล์นักเตะให้เข้ากับแผนเอาไวนะครับ ต่อไปจะไปดูกันเรื่องของการเลือกนักเตะเข้าทีมที่ผมจัดนะครับ จัดเป็น guideline แนะนำให้ดูเฉยๆนะครับว่าจัดประมาณไหนฮะ อันเนี้ยก็คือ เอาไวเนี่ยโค้ชที่มีบอลสไตล์เอาไวแล้วก็มีค่าพลังโค้ชสูงเนี่ยก็จะเป็นโทมัสทูเคิลนะครับเอาไวอยู่ที่ 85 ในร่างธรรมดานะจำไม่ผิด ถ้าเป็นร่างพิเศษก็ 85 เท่ากัน แต่ร่างพิเศษจะแถม boost Physical Contact เข้ามา 1 นะฮะ ได้ค่าความแข็งแกร่งด้านกายภาพนะฮะ ตามแผนนี่คือผมจัดเป็นตัวว่างเปล่าไว้นะครับ ในสไตล์เอาไว442 ครับ ผมเลือกแผนนี้เพราะว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างสมดุล สามารถโจมตีจากปีกด้านซ้ายด้านขวาได้ทั้งสองด้าน ตรงกลางก็ขึ้นมาคอยช่วยสนับสนุนเวลาบุกได้นะครับ แถมมีกองหน้า 2 ตัว เอาไว้คอยช่วยเก็บบอลเวลาเปิดจากด้านข้าง เปิดเลยเสาหนึ่งไปโผล่เสาสองยังมีตัวดักเก็บอยู่นะฮะ ก็คือใช้วิธีการนี้จะ balance มากนะฮะ เราไปดูการเลือกนักเตะของผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีละตัวเลยว่าไอ้ตัวนี้สไตล์ไหน ตัวนี้เล่นยังไง มาดูที่ช็อตแรกที่ผมจัดเลยนะ จะเห็นตามภาพนะครับว่าผมจะจัดแบบ ออกแนวๆไปทางสีม่วงๆฟ้าๆนะการ์ดเนี่ย ตำแหน่งแรกที่ขอพูดถึงเลยนะครับผมจัดวิกเตอร์โอซิมเฮนกับเลวานดอฟสกี้ไว้ข้างหน้าฮะสองตัว ซึ่งทั้งสองตัวเนี้ย ทุกคนคงสงสัยว่า เอ๊ะทำไมแอดโยจัด goal poacher ไว้ทั้งคู่นะฮะข้างหน้า จริงๆแล้วถามว่าทำไมจัด goal poacher ไว้ทั้งคู่ คือแอดโยมองอย่างนี้ครับว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยก็เล่นลูกโหม่งได้ค่อนข้างดีนะครับ โอซิมเฮนมีความเร็ว เร็วแต่อาจจะไม่ได้คมเท่าเลวาน แต่เลวานเนี่ยความเร็วไม่มี แต่ยิงบอลคมนะฮะแถมร่างนี้เป็น phenomenal นี่ดูนะ skill โกงนะฮะยิงแบบหลักไม่ดีก็ยิงได้หันตูดก็ยิงได้นะฮะ ก็เลยเลือกที่จับคู่ตัวหนึ่งเป็นประเภท วิ่งขึ้นวิ่งลงฮะโอซิมเฮนนะครับลงมาล้วงบอลต่ำเหมือนกันฮะแล้วก็วิ่งขึ้นไปทำทาง ส่วนเลวานเป็นประเภทที่ ไม่ค่อยลงต่ำนะครับเป็น goal poacher เหมือนกันแต่ความลงต่ำจะน้อยกว่า เลวานจะวิ่งวนๆรอยืนอยู่แถวๆลงมาไม่ต่ำเกินกว่าโอซิมเฮนนะฮะแล้วก็วิ่งวนๆอยู่หน้ากรอบรอจับจังหวะบอลจังหวะเดียวฮะเลวานเนี่ยเป็นตัวคมมากและผมมองว่าเป็นตัวขี้โกงตัวหนึ่งถ้าเกิดเล่นเป็นน่ะ คือจับบอลได้ปุ๊บจังหวะแรกนะฮะไม่ต้องคิดมากแล้วพลิกจังหวะเดียวแล้วกดยิงเลยฮะโอกาสเข้าสูงมากฮะเท่าที่ผมลองเล่นมาไม่ใช่แค่ร่างไอ้ตัวนี้นะไม่ใช่ร่าง Showtime นะร่างอื่นก็เป็นฮะขอให้ค่า kick power กับ finish สูงๆอะหันไปปุ๊บยิงโอกาสใส่สกอร์นี่สูงมากครับ ต่อมานะฮะมาดูที่ปีกสองฝั่ง ผมเลือกเป็นดีมาเรียฝั่งซ้าย เลือกเฟอร์รานตอเรสฝั่งขวานะครับสองนักเตะตัวนี้ฮะสไตล์มันต่างกันนะฮะ ทางซ้ายเนี่ยผมเลือกเป็น Creative Playmaker นะฮะดีมาเรียฮะสไตล์นี้ ดีมาเรียไม่ได้มีความเร็วสูงนะครับ แต่ได้เท้าซ้ายฉมังนะแทงบอลปกติก็ดีครับ เปิดแบบข้างๆ Early Cross พุ่งๆก็ดีนะฮะเข้าหัวค่อนข้างแม่น คือง่ายๆ คือพี่แกหลากหลายนะฮะเลียดก็ได้โด่งก็ได้ สามารถ ยิงเองก็ได้ฮะแกก็ยิงค่อนข้างคมใช้ได้นะฮะใครเคยใช้ก็จะเข้าใจนะครับ ส่วนในฝั่งขวาผมเลือกเฟอร์รานตอเรสเป็นแบบ roaming flank นะฮะ ถามว่าทำไมถึงเลือก roaming flank อันดับแรกผมขอบอกเลยว่าผมเป็นคนถนัดขึ้นบอลทางซ้าย แล้วพอดีเจ้าเฟอร์รานตอเรสเนี่ยมัน เป็นตัวที่ เล่นด้านขวา ผมก็เลยมองว่าผมจะไม่ค่อยขึ้นขวา ก็เลยตัดสินใจว่าเอามันไปอยู่ขวาและให้มันเป็น roaming flank เวลาเราบุกเนี่ยครับ เวลาบอลมันเลยสมมติเปิดบอลจากมาดิมาเรียไปเนี่ยมันเลยโอซิมเฮนเลยเลวานไป ไอ้เจ้า เฟอร์รานโตเรสมันยังไปยืนอยู่อีกต่อหนึ่งฮะยังเป็นตัวที่3ที่ยืนรออีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เลยเอามาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมครับ เพราะมันถนัด2เท้านะฮะซ้ายขวาได้หมด เวลาบางทีมันเก็บตกได้ทางริมเส้นฝั่งขวาเนี่ย อย่างน้อยผมลากเข้ามาผมยิงปั่นก็ยังยิงได้ครับ มันได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ ก็คือใช้วิธีการเนี่ยประยุกต์เอาฮะ บางครั้งมันก็เปิดได้ ก็มันเป็น roaming flank แต่มันเปิดบอลพอใช้ได้ฮะ80 79 อะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะคัดค้านกับทฤษฎีที่ผมพูดตอนแรกว่าไม่ควรใช้โรมมิ่งเพราะส่วนมากโรมมิ่งค่าเปิดบอลไม่ค่อยดีแต่พอดีเฟอร์รานมันมีค่าเปิดบอลแถมมา ก็เลยคิดว่าโอเค มันได้ประโยชน์ทั้งการเปิดบอลยิง2เท้า อะไรทำนองนี้ฮะใช้แล้วคุ้มมีความเร็วด้วย อีกอย่างหนึ่งเล่นได้ทั้ง2ฝั่งนะฮะค่อนข้างจะคุ้มหน้าสูง ขวาซ้าย ปีกต่ำซ้ายขวาได้หมดนะเอาพูดกลับกันไปหน่อยซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายนะฮะมาดูที่ตรงกลางนะฮะตรงกลาง CMF ผมเลือกเป็นเดอบรอยนะฮะ ถามว่าทำไมเลือกเดอบรอยเดอบรอยก็ได้ทั้งบู๊ทั้งรับก็ลงมาช่วยเกมรับเหมือนกันครับ ยิ่งเกมบู๊นี่แกก็เติมฮะแถมมันแกเป็นประเภทแบบส่งบอลแม่น ยกบอลวางบอลได้ วางบอลให้โหม่งได้ แทงทะลุดี ยิงไกลได้ เวลาจ่ายบอลนี่จ่ายแบบทะลุมิติได้ครับ บางทีเจอวิชาจ่ายบอลแบบสวยๆครับ แทงจากฝั่งขวาออกฝั่งซ้ายบอลโค้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าบางทีผันตัวเองอยู่ตรงกลาง จ่ายไซก้อยฮะติดไซส์อะไรอย่างเงี้ยก็คือเท่ๆเลยฮะ ก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัวชูโรงของเราในตำแหน่ง CMF นะครับ ให้เขาทั้งขึ้นเกมรุก ลงเกมรับ เป็นตัวช่วยเวลามีการบุกริมเส้นขึ้นไปรอ อาจจะรอจ่ายบอลตัดหักกลับมาแล้วยิงไกลแถว 2 ได้นะครับ ในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรับ ผมเลือกเป็นโรดี้นะฮะที่เลือกโรดี้เพราะว่าอันดับแรกเลยคือ 1 ตัวสูงก่อนเลยนะ ตัวสูง 2 ฮะเขาเป็น anchorman ที่ค่อนข้างจะได้ทั้งบทตัวรับที่เหนียวแน่น แทงบอลจ่ายบอลก็ได้นะฮะแถมยังเล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีก คือพี่แกในตัวเดียวเนี่ยสรรพคุณแกครบครันมากเลยฮะ คือแบบมีใช้ต้องบอกต่ออะไรน้องเนี้ยฮะ จริงๆโรดี้แกมีหลายร่างนะฮะ แต่ผมไม่เคยเปิดได้แกครับ ก็เลยหยิบร่าง standard มา ร่าง standard นี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ถือว่าดีเลยนะ พลังค่อนข้างโอเคนะฮะ เด่นในเรื่องของเกมรับ จ่ายบอลก็ดีครับ skill เต็มช่องเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โรดี้จะยืนใน DMF นะครับ แต่เป็น anchorman จริง ถ้าหากเราบุกนะโรดี้ก็จะขึ้นไปช่วยนะครับ ขึ้นไปเกินเส้นตรงกลางสนามครับ ไปรอเก็บตกจังหวะ2นะฮะ เผื่อบอลมันปิ้นออกมาแล้วก็มารอเก็บแถว 2 จะยิงไกลก็ได้นะครับโรดี้ แต่ถ้าไม่มั่นใจในการยิงของโรดี้ก็ถ่ายบอลออกด้านข้างครับ เพราะว่าจะมีตัวขึ้นมาลองเราอยู่เวลาเราบุกนะฮะ ก็โรดี้นี่ได้หลายบทบาทนะฮะ ต่อมานะฮะแบ็กซ้ายผมก็จะเลือกเป็นเตโอเออร์นันเดสนะฮะ ตัวนี้ขาประจำของผมครับ เลือกเตโอเพราะว่าอันดับแรกเลยฮะคือพี่แกวิ่งลืมตายฮะ วิ่งขึ้นวิ่งลงหน้าตั้งเลยครับ ถึง speed แกอาจจะไม่ได้แบบเยอะเหมือนพวกคาร์ลอสนะครับ99 อะไรเงี้ย99ฮะแต่แกก็โอเคอยู่นะ รู้สึกว่า speed ของแกปกติจะเยอะแต่ acceleration แกไม่เยอะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ วิธีการของแกคือผมไม่ได้เอาแกมาเปิดโหม่งหรอกครับ ผมเอาแกมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์เวลาเราขึ้นบอลด้านซ้ายใช่ไหมครับ บางทีเราจะหลอกเปิดเราไม่เปิดนะฮะ เจ้าเออร์นันเดสเนี่ยมันจะวิ่งสอดตัวเองขึ้นมาจากด้านหลัง แล้วตีตัวเองเข้าไปในกรอบครับ เราจ่ายฝากเออร์นันเดสได้เลยฮะ บางทีก็อาศัยแกยิงอัดๆเข้าไปครับ skill ยิงแบบ เวลาติด skill ของแกเยอะนะฮะ พวกน่าจะมี knuckle shot มั้งผมจำไม่ผิดนะ แล้วแกมี skill long range shooting ด้วย คือหวังผลจากลูกยิงแกได้ครับ finish แกก็ 70 กว่าอยู่นะ อีกทั้งยังแกน่าจะสามารถโยนบอลได้นิดหน่อยนะ ผมจำไม่ผิดนะ อีกฝั่งหนึ่งผมแบ็คขวาผมเลือกเป็นบิสตาก้านะฮะ เป็น defensive fullback ผมเลือกใช้เพราะว่าผมขึ้นบอลด้านซ้ายด้านขวาผมก็แบบ เอาไว้ลองดีกว่า เวลาเราแบบโดนสวนเงี้ยอย่างน้อยก็ยังมีตัวรองไว้ ก็ยังเหลือแบ็คไว้สักตัววิ่งตามวิ่งไล่กวดครับ เพราะว่า หลังเอาวายเนี่ยดันสูงนะฮะอย่างน้อยเราควรมีแบ็คที่เป็น defense ที่มีความเร็วนะฮะพอดีผมทีมยากจนนะมีตัวเลือกแบ็คน้อยฮะมีแค่ไอ้เจ้าบิซาก้าเนี่ยแหละที่จะพอจะลงมาได้ ก็เลยขอเลือกมันมาเป็นตัวเลือกก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้ลองเกมรับครับ วิ่งไล่กวดอะไรเงี้ยพี่แกทำได้ดีฮะเลยเลือกเข้ามา ต่อมานะ CB 2 ตัว สังเกตได้ผมจะเลือกเป็น Extra Frontman ตัวหนึ่งคือบาสโตนี่และก็เลือกเป็น Build Up ตัวหนึ่งนะครับสาเหตุที่เลือกอย่างนี้เพราะว่าในกรณีถ้าเราบุกเนี่ย Extra Frontman เนี่ยมันเติมครับ ถ้าเราไม่ได้แบบกดขีดรับอะไร2ขีดนะ มันกดได้2ขีดแล้ว <laughs> ถ้าเริ่มไปเกิน3คือพอเวลามันเติมเนี่ยฮะ Build Up อย่างน้อยมันยังรองอยู่สักตัวหนึ่งครับ มันยังมีเพื่อนยืนคู่กันอย่างแบบ Defensive Fullback ทางขวา อย่างน้อยเหลือ 2 ตัวก็ยังดีกว่าเหลือตัวเดียวนะฮะ ยังพอช่วยวิ่งกันไล่ได้ Extra Frontman ก็คือบทบาทจริงๆของมันก็ ในแผนเอาไว้เนี่ยคือการขึ้นไปเติมช่วยเป็นโจ๊กเกอร์ ถ้าใครเคยยิงมันเข้าบางทีจะมีรางวัลขึ้นมาว่าเป็น Phantom Striker นะฮะเวลาขึ้นไปยิงได้นะในการยิงครั้งแรกนะ ในส่วนที่อีกครั้งอีกด้านหนึ่งผมเลือกเป็นบิวอัพเพราะว่า มันยืนห้อยต่ำและมันมีพลังในการจ่ายบอลค่อนข้างดี แล้วก็มี skill พวกจ่ายบอลแถมนะครับ บางตัวมี weighted pass มีบางตัวมี low loft pass บางตัวมี through passing บางตัวมี one touch ด้วยนะแล้วแต่กองหลังนะมันมีติดตัวบางตัวนะ แล้วก็ส่วนมากบิวอัพจะมีค่า low pass จ่ายบอล lob pass ที่ค่อนข้างสูงกว่าพวก destroy กับ extra นะครับ ซึ่ง patch แรกๆอ่ะเป็นงั้นจริงๆ แต่พอ patch หลังๆออกมานะฮะมีพวกนักเตะตำนานโหแบบนักเตะเทพๆเข้ามานะฮะ พลังจ่ายดีกว่าบิวอัพครับ แต่อันนี้สไตล์คนจนครับก็ต้องเลือกเอาที่มีไว้ก่อนนะ ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเนี่ยบิวอัพก็ 2 ตัวนี้นะฮะคุณสมบัติที่ดีของมันคือสามารถขึ้นไปเติมโหม่งได้ฮะ เล่นบอลเตะมุมหรือว่าฟรีคิกลูกตั้งเตะครับขึ้นไปช่วยโหม่งบอลได้นะครับ ค่าหม่งบอลของตัวนี้ผมจำไม่ผิดก็บาโตนี่น่าจะ 93 นะเปาตอเรสน่าจะ 92 นะ ส่วนโกเนี่ยผมเลือกเป็นอีเคกาซิยาสนะฮะอันนี้สำคัญเลยครับ เพราะว่าจริงๆผมก็มีโกให้เลือกอยู่หลายตัวนะในอันนี้แต่ผมก็เลือกอีเก้เพราะว่าเป็น attacking ในกรณีเอาวายเนี่ยมันดันกองหลังมันดันสูงอยู่แล้วครับ อย่างน้อยฮะถ้าเขาแทงบอลมาแรงๆทะลุมาพี่อีเคผมก็ยังวิ่งออกไปช่วยสไลด์ได้ครับ ถ้าสไลด์ดีก็ออกข้างหรือเข้าทางฝั่งเราแล้ว ถ้าสไลด์ไม่ดีก็สไลด์ไปคืนเขาฮะแล้วเขาก็ยิงเบาๆแล้วก็เข้าไปเลยครับ อันนั้นก็เป็นความซวยส่วนตัวนะฮะบางทีก็ไปโทษพี่แกไม่ได้หรอกครับพี่แกก็ทำดีสุดแล้วนะ ก็อันนี้จะเป็นแนวทางจัด 11 ตัวจริงของผมนะครับ ตามนี้เลยประมาณนี้ของผมจะเน้นขึ้นบอลฝั่งซ้ายนะอันนี้แนวทางของผมนะ ส่วนใครเน้นขึ้นบอลฝั่งขวา หรือยังไงก็ไปปรับดูนะฮะใช้สไตล์คล้ายๆกันก็ได้ จริงๆมันเล่นแผนอื่นได้อีกนะ แต่ผมแค่อยากนำเสนอในแผนที่ผมมองว่ามันสมดุลนะฮะ 4-4-2 นะ แผน 4-4-2 นี้ไม่ต้องถามหารหัสนะครับ มันอยู่ในแผน standard ที่มีให้อยู่แล้วครับ ย้ำนะครับ อยู่ในแผน standard ที่มีให้ฮะ ต่อมาครับ ไปดูเรื่องตัวสำรองนะครับที่ผมจัดไว้นะฮะสำรอง นี่ครับ รู้สึกว่าผมจะ เอารูปขาดมาไม่ครบนะ ขาดตัว LB RB ไปนะฮะสำรองอีก 2 ตัวนะแม่พลาดได้ไงเนาะอุตส่าห์เตรียมการมาอย่างดี ก็มาดูที่กองหน้า 2 ตัวที่ผมเอามานะฮะ ใครเห็นใครก็ต้องบอกว่าโอ้ไอ2ตัวนี้นี่ มันเฉพาะสายโขกเลยหรือเปล่าครับ โรนัลโดกับแฮร์รี่นูเยสนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แฮร์รี่นะครับแหมนูเยสเฉยๆนะครับ ก็คือฉายาเขาตอนนี้พี่โดเขาปลาบปลื้มนูเยสมากนะฮะบอกว่าโอ้โหเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองมากในณขณะนี้นะครับ สองตัวนี้เลยครับ goal poacher ทั้งคู่เหมือนกันครับ ที่เลือกมาเพราะเหตุผลเดียวเลยครับไอ้นูเยสก็มีความเร็วหม่งบอลได้นะตัวสูงโรนัลโดความเร็วอาจจะไม่มีแต่ลักษณะคล้ายๆเลวานคือ มีความเร็วติดตัวบ้าง แต่พอเวลายิงบอลเข้าไปเนี่ยตูมตูมเลยฮะหม่งก็หม่งได้เหมือนกันนะครับ โดดสูงใช้ได้อยู่นะครับร่างนี้ นี่แหละก็เลยเลือกมันเป็นสำรองฮะส่วนกลางฮะตัวรุกนะฮะสองตัวนะฮะเอาไว้แทนเจ้าเดอะบอยนะฮะเวลาแบบเราอยากแก้เกมอย่างเงี้ยเดอะบอยพลังหมดนะครับก็จะเลือกมุเซียล่ากับเอ็นคุนคูนะสองตัวนี้มีความเร็วนะฮะสามารถไปกับบอลได้ดีครับ แถมยัง เขาเรียกว่าอะไรนะฮะคือการเลี้ยงบอลแบบติดเท้าอ่ะมีความเร็วสูงครับคือแถมยังแบบมี skill จ่ายบอลด้วย ก็เลยคิดว่ามองว่าสามารถนำมาทดแทนเดอะบอยได้นะครับ ในกรณีที่ว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นเกมบุกนะฮะ ทั้งสองตัวนี้รู้สึกว่ามุเซล่าจะมี skill super sub นะเอ็นคุนคูไม่น่าจะมีนะ สองตัวนี้พิ้วพอกันครับลักษณะคล้ายกันมากเอ็นคุนคูกับมุเซียล่าเนี่ยไปต่างกันในรายละเอียดไส้ในยิบยิบย่อยๆครับ ต้องเลือกดูว่าจะเอาใครลงก่อนลงหลังนะฮะ ต่อมานะครับปีกซ้ายปีกขวา ผมใช้สำรองด้านซ้ายเป็นโฟเดนนะใน hole player นะครับ hole player นี่ก็จะสอดขึ้นไปดีนะฮะ สอดขึ้นไปหาช่องดีอะไรดีนะ ขวาก็จะเลือกเป็นโกดาโดนะฮะอันนี้เล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เป็นรู้สึกว่าหน้าขวาได้นะ RWF ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ขวาต่ำนะฮะก็อันนี้ก็ cross specialist ก็บอกอยู่แล้วครับว่าเปิดแม่นครับกูเกิดมาเพื่อเปิดนะฮะ ต่อมา DMF นะฮะ ผมก็จะมีเจ้าไอ คามาวิงก้าล่างแลกเหรียญดราก้อนบอล5ดาวมาฟรีนะครับ แล้วก็ดิแคนไลท์ร่างนี้มันดีจริงๆนะฮะ ใครแลกเก็บไว้นี่ก็คือโชคดีนะฮะ เป็นร่างที่เหรียญฟรีผมมองว่าคุ้มมากฮะผมก็ใช้ไอ้เจ้าคามาวิงก้าแล้วก็ไลท์เนี่ยทั้งคู่อ่ะพากันช่วยตะลุยดิวิชั่นขึ้นมา จนอยู่ดิวิชั่น1ได้นะฮะผมว่าค่อนข้างโอเคเลยครับคามาวิงก้าก็จะมาด้วยสไตล์ orchestrator นะครับไลท์ก็มาด้วยสไตล์ box to box ครับ ที่ผมเลือก 2 ตัวนี้มาเพราะว่าอย่างน้อยครับเราสามารถ rotation แผนได้ เวลาเรานำอยู่หรือว่าเราต้องการแก้เกมเปลี่ยนจาก 4-4-2 เป็นแผนอื่นเนี่ย เราก็เอาไอ้2ตัวนี้ในสไตล์ Orchestrator คามาวิงก้ากับ Box to Box เดแคนไลท์เนี่ยมาประยุกต์ได้นะครับ เราอาจจะเปลี่ยนโรดี้ออกแล้วส่ง Orchestrator อย่างคามาวิงก้าลงมาช่วยยกระดับในเกมรุกได้มากขึ้นนะพาบอลขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็อาจจะเลือกเดแคนไลท์มาในตำแหน่ง CMF นะครับพากันตะลุยขึ้นไปเหมือนกันครับเพราะ Box to Box มันเติมครับเดแคนไลท์ร่างนี้ก็จะมีความสามารถในการจ่ายบอลได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแล้วก็มีค่าเกมรับนี่ค่อนข้างดีมากนะฮะ90 บวก น่าจะเกือบหมดนะฮะ วิ่งไล่บอลตัดบอลช่วยสกิดได้ครับ อาจจะแย่งบอลไม่แม่นเท่าพวก destroy นะครับ แต่ก็สร้างความน่ารำคาญได้พอสมควรครับ เวลาบุกมันเนี่ยไล่ขึ้นไปช่วยแน่นอนครับ ไอพาวิงก้าก็บุกขึ้นไปช่วยแน่นอน CB 2 ตัวที่ผมเลือกมาจะเห็นได้ว่าเป็น destroyer ทั้งคู่นะครับ ทั้งมันดินี่แล้วก็คิมิเนสนะฮะคิมิเนสนี่ร่างแรกฟรีเหมือนกันครับ ขอบอกเลยว่าแลกมาก็คุ้มนะฮะพี่แกสองตัวนี้นะฮะทั้งมันดินี่ทั้งคิมิเนสเนี่ยสายโหม่งทั้งคู่ครับโหม่งบอลดีทั้งคู่ครับยิ่งคิมิเนสนี่โหม่ง 99 เลยนะครับโหม่งค่อนข้างดีเยี่ยมนะฮะ ขอโทษทานโทษนะถ้ามีเสียงมอไซค์แทรกเข้ามาครับรู้สึกพี่แกจะบิดแรงเหลือเกินนะ ก็ ที่ผมเอาไว้สำรอง2ตัวเพราะว่า เกิดเราอยากแก้เกมหรืออยากเปลี่ยนเป็นการบุกแบบรูปแบบเต็มตัวจากการเตะมุมหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ เปลี่ยน2ตัวนี้ลงมาเลยครับแทนบาโตนี่แทนเจ้าเปาเลยฮะเอาไว้เต็มสูบครับหรือว่าเอาไว้ rotation การเวลาค่าความฟิตไอ้พวก2ตัวแรกมันไม่ฟิตครับก็เอามาเดนี่กับคิมิเนสลงมาได้ ซึ่ง2ตัวนี้เป็นสาย destroy ทั้งคู่แล้วก็วิ่งไล่ press ไล่บีบแย่งบอลได้ค่อนข้างดีครับแต่ขอเตือนนะครับว่าถ้า press แล้วบีบแล้วหลังมันลอยครับก็ระวังด้วยนะครับในการ ดูว่าเราจะบังคับยังไงดีให้มันไม่หลุดนะ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาสำรองเนี่ยภาพผมหยิบมาผิดภาพนะครับที่ผมเลือกไว้ทางซ้ายเป็นเดวี่นะครับทางขวาเป็นดุมฟรีนะดุมฟรีร่างตอนนั้นมันรู้สึกว่าเป็นการข้างหลังฉากชมพูชมพูครับดุมฟรีก็จะเป็น attacking นะและเป็นแบ็กตัวสูงครับ ช่วยได้เหมือนกันครับเวลาเล่นเกมบุกเต็มที่2ขีดครับดุมฟรีพี่แกก็วิ่งขึ้นมารอเติมหม่งครับอันนี้คือแผนของผมนะที่เลือกดุมฟรีเพราะดุมฟรีสูง189ครับจำค่อนข้างดีด้วยนะฮะพี่แกอึดด้วยครับหม่งได้เหมือนกันนะฮะ ฝั่งซ้ายเป็นเดวี่เพราะว่าไอ้นี่ความเร็วสูงครับเป็น attacking fullback รู้สึกว่าแกมี skill pinpoint นะก็คือถ้าเตโอผมหมดครับผมเปลี่ยนเดวี่ลงมาควบต่อครับวิ่งกระชากลากลากเลื้อยถูอย่างเดียวครับไม่ต้องล็อกมากครับเข้าริมเส้น stunning pass นะเปิดมาอย่างเดียว stunning cross อย่างเงี้ย โอกาสโหม่งสูงฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการจัดทีมของ Outwide ของผมนะ ส่วนต่อมาจะเป็นการแนะนำในเรื่องการแก้เกมนะครับผมก็จะเตรียมภาพ แผน standard นะครับไม่ใช่ว่าเป็นรูปแผนนะเป็นแค่ตัวเลขของแผนนะครับว่า แผนอะไรบ้างถ้าเราแก้เกมได้นะในสไตล์ของ Outwide นะผมก็หยิบมาแถมให้นะฮะ ฮะ Formation Standard มันก็จะมีทั้งหมด 15 แผนนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ 4 4 2 4 3 3 4 3 2 1 ครับ ในรูปแบบของ Outwide ครับการแก้เกมเนี่ยก็ต้องแก้แผนในกรณีที่ว่าต้องมีตัวยืนปีกเหมือนกับตัวที่เราจัดไปนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมี 2 ฝั่งแน่นอนครับ ส่วนกองหน้าเหลือแค่ตัวเดียว หรือว่าจะจัด AMF หายไปให้เหลือเป็นตรงกลางอีก 3 ตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยครับเนี่ย มันก็จะมีแผนให้เลือกนะเห็นไหมฮะ พอเรามุดจะแก้เกมอย่างเงี้ย เรานำอยู่หรือเราตามหลังอยู่เงี้ยครับเราก็มาเลือกดูเลยครับว่าเนี่ยเฮ้ยกูจะแก้เกมเป็นอะไรดีวะถ้าเกมเนี่ยตามหลังเนี่ย เราต้องใส่หน้าเพิ่มแล้ว ใส่หน้าเพิ่มเราก็ต้องมาดูแบบหุ้ยเอาที่หน้า3ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับอย่างแผนเนี่ยครับ 4 2 1 3ฮะ ที่หน้า3ก็คือมันยังเล่นเอาไวได้เพราะว่ายังไงเราต้องขึ้นบอลด้านข้างครับหน้า3ตัวมันก็ยังเป็นปีกสูงมันก็ยังวิ่งลงมาบ้างก็ยังมองมาเป็นปีกอยู่แต่แค่เล่นสูงขึ้นนะฮะ แก้เป็น 4 2 1 3 ก็ได้ครับหรือว่าจะแก้เป็น ไอ้นี่ก็ได้ครับ 4 1 2 3 นี่ก็ใช้ได้นะครับหรือบางคนแบบอยากสะใจนะฮะ 4 1 4 1 ก็ใช้ได้นะครับ ไอ้หลัง3นี่ ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ต้องการบุกนะฮะ เนี่ยแก้เลยครับบุกเนี่ย3 2 3 2ก็ใช้ได้นะฮะไอเน้นข้างหน้าเยอะๆไว้ก่อนดีเลยครับเนี่ย3 1 4 2ก็ใช้ได้นะเวลาแก้เกมนะฮะ แต่ถ้าหลัง5นี่ไม่เหมาะกับการแก้เกมเวลานำนะครับหลัง5นี่คือเหมาะแก้เกมเวลาเรานำนะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็นหลัง5เลยครับเสริม CB เข้าไปครับเสริมกลางรับที่เรามีเอามาเพิ่มมาเข้าไปครับ กลายเป็นหลัง7นะฮะตัวข้างหน้าเราก็ทิ้งไว้แค่กองหน้า2ตัวครับไว้สวนแค่นั้นเองครับเผื่อเวลาแบ็กเติมแล้วก็ขึ้นไปจ่ายครับแค่เรา rotation ทีมจัดนักเตะให้สามารถเล่นหลากหลายตำแหน่งได้ เราก็จะสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ครับไม่ว่าจะสไตล์ไหนก็จัดได้นะครับสร้างทีมที่แข็งแกร่ง Outwide นี่ก็ สร้างทีมที่แข็งแกร่งได้เพียงแค่เรา ดูแผนไว้เพราะว่าผู้เล่นส่วนมากเวลาแก้เกมเนี่ยขี้เกียจฮะเห็นว่าช่างแม่งเหอะไม่แก้ดีกว่าเดี๋ยวก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอยากเล่นแล้วแบบเก่งอยากแบบแก้ปัญหาได้คุณต้องแก้แผนนะผมเองเนี่ยครับเวลาเนี่ยตอนนี้ผมยอมรับตรงว่าผมก็มีรับจ้างไต่แรงนะ เวลาผมเล่นเนี่ยผมโดนนำอ่ะผมก็แก้แผนนะ แก้ว่าแบบเฮ้ยอยากได้ประตูเสมออยากชนะเราก็ต้องเพิ่มตัวบุกครับเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราโดนยิงแล้วเราต้องเพิ่มตัวบุกเข้าไปครับไม่ต้องไปแคร์แล้วว่าจะโดนยิงกี่ลูก ในเมื่อเราต้องการแต้มต้องการหวังผลชนะเราต้องแก้เกมสู้ฮะ ส่วนถ้าเรานำแล้วถ้าเวลาใกล้หมดนาทีที่ 70 แล้ว เรามองว่าเฮ้ยเราบุกไม่ขึ้นแล้วว่าเราต้องเล่นเกมรับ คุณก็แก้แผนเลย มันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดนะฮะเล่นได้ฟุตบอลนะฮะเราไม่ได้ไปขี้โกงเขาเราเล่นตาม pattern เราเพียงแค่การมีน้ำใจนักกีฬาคืออาจจะเหมาะสมที่ว่าบางครั้งถ้ามันไม่ใช่การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นแบบ จะต้องได้เงินรางวัลเป็นล้านเนี่ย เรื่องการเคาะบอลเนี่ยไม่เคาะได้คืออย่าเคาะเลยมันดูไม่โอเค คนเล่นแล้วมันหงุดหงิดนะก็เข้าใจว่าสไตล์ แต่บางทีมันเคาะจนน่าเกลียดเกินไป แต่ถ้าแบบแข่งขันระดับแชมป์เงินมีเงินรางวัลแลกเป็นแสนแสนล้านล้านเนี่ยอันนั้นน่ะไม่ผิดฮะก็คือมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบที่เราต้องรับผิดชอบที่มีนะฮะต่อสโมสรต่อเพื่อนร่วมทีมอะไรหลายอย่างครับทุกคนคาดหวังหมดต้องเข้าใจในส่วนนี้นะฮะมันต้องแยกเป็นเคสไป โอเคก็ น่าจะจบเรื่องของการแนะนำสไตล์ Outwide นะครับผม ก็ประมาณนี้ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ถามได้นะครับใน YouTube ที่ผมลงคลิป หรือจะแชทมาที่เพจก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ไปรอคอมเมนต์ในเพจเวลาผมลง คอนเทนต์เกี่ยวกับเอาไวนี่นะครับผม ก็สำหรับคลิปเอาไวนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่อดทนฟังกันมา ถ้าใครฟังจบก็จะได้แนวทางไปใช้ได้นะครับ แล้วก็น่าจะช่วยให้ทุกคนจัดทีมได้ มีเขาเรียกว่ามีไอเดียมีจินตนาการมากขึ้นในการจัดทีมครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นนะครับผม ผมต้องการให้ทุกคนเล่นอย่างมีความสุขนี่คือเป้าหมายของผมนะครับ ถึงเพจผมจะชื่อหัวร้อนนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ร้อนหรอกครับ เป็นหัวเย็นแล้วฮะ เรารู้สึกว่าเราเล่นเก่งขึ้นแน่นอนถ้าฟังเพจผมบ่อยๆนะ ผมจะให้ข้อมูลทุกอย่างในความจริงที่ผมเล่นมาที่ผมเจอมาประสบการณ์การเล่นของผมนะฮะทั้งที่เล่นเองแล้วก็สอนลูกแล้วก็มีสอนคนอื่นบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาฟังเข้ามาติดตามนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปอันนึงเกือบลืมนี่ครับ อันนี้เป็น in match role นะฮะ in match role แม่เกือบแล้ว อันนี้ก็เราจะกดให้มัน auto นะครับ1 2 3เนี่ยครับมันจะมีพวกกัปตันเป็นเดอะบอย long free kick เป็นเดอะบอย short free kick เป็นดิมาเรียนะฮะซ้ายขวาเปิดดิมาเรีย PK ยิงโทษเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับ ตัวโหม่งนี่ก็เลือกเป็น player choice นะครับ มีบัตโตนี่เปาโตเล่แล้วก็โอซิมเฮนครับสามตัวนี้โหม่งได้ดีนะครับ โอเค ผมเกือบลืมดีนะเลื่อนมาเจอ ก็วันนี้ผม ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาฟังนะครับทุกคน แน่ผมก็ยังลืมอีกบัตโตนี่ join attack 1คือเสา1นะฮะ join attack 2ปาโตเลสจะยืนอยู่กลางโกลครับ ส่วน attack 3โอซิมเฮนจะอยู่เสาสุดท้ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนในคอนโซลไหมแต่ในคอนโซลมันข้อมูลนี้ครับเพราะผมมั่นใจว่าน่าจะเหมือนกันแหละ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะที่ฟังกันมาจนถึงนาทีที่ 28 แล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปไว้ด้วยนะครับผม ใครชอบก็ช่วยกดแชร์แล้วกดถูกใจให้หน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตาม YouTube ก็ขอให้กดติดตามนะครับผมในเพจด้วยเหมือนกันครับ eFootball หัวร้อนนะครับ by โยยีนนะครับผมยังไงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ